สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำวิธีการ แปลงแผงคอ ใส่เวฟ สำหรับสายปั้นที่กำลังจะปั้นวิบาก นะครับ อันดับแรกนะครับก็ หา แผงคอ รุ่นที่จะใส่โช้ค ในรูปนี้เป็นของ VR เป็นของโช้ครุ่น VR นะครับ แกน 33 มิล แล้วก็ แผงคอเวฟ อันนี้เอามา กลึงแกนกลางมันออกแล้ว โดยวิธีการกลึงก็คือ สมมุติว่าอันนี้เป็นแผงคอเวฟนะครับ ให้กลึงด้านล่างออก แล้วเราก็จะได้ แกนตัวนี้ออกมาแกนเวฟนะครับ แล้วก็อันดับที่2คือ แกน VR ก็กลึงเบ้าด้านล่างออกเหมือนกัน เอาแกนกลางทิ้งไป ต่อไปเราก็จะ แปลง แกนเวฟตัวนี้เอามาใส่นี่ ซึ่งปกติแล้ว จะใส่ไม่ได้ต้องกลึง ออกก่อน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่า กลึงออก ให้เหลือกี่มิล เหลือ29 มิลนะครับ ส่วนตรงนี้ ไม่ได้กลึง ใช้เบ้าเดิมเลย29 มิล เราก็จะเอามา ใส่ ด้านล่าง ด้านบน เพียงเท่านี้ก็ เสร็จแล้วสำหรับ เปลี่ยนแกน เวฟมาใส่ แผงคอ VR หน้าตาก็ประมาณนี้ ต่อไปก็ กลึงแผงคอบน อันดับแรกก็ นี่เลยครับ ห้ามลืม คว้านตรงนี้ออก ในรูป 26 มิลนะครับ เพื่อที่จะให้เข้า ตรงนี้ได้ ให้มันเข้าตรงนี้ได้ ต่อไปก็ นี่เลยกัด ถ้ามีเครื่องกัดก็กัด หรือว่า บางร้านอาจจะ กลึงเอา ในรูปเป็นวิธีการกัด คว้านออก 57 มิล 57 มิลนะครับ ส่วน ลึก เซนหนึ่ง ก็จะเหลือความหนาอยู่ 1.4 ถึง 1.5 มิล เพื่อที่จะ ให้มี พื้นที่ สำหรับ ขันน็อต ด้านบน เพราะว่า ใส่แผงคอบนแล้วจะขันได้ตัวเดียว เพราะว่าแกนคอเวฟของเดิมมันสั้นนะ ถ้าใครที่อยากได้ แกนยาวขึ้นมานิดนึงก็ใช้แกนคลิกแทนก็ได้ แทนแกนเวฟ จะยาวขึ้นมานิดนึงประมาณ ครึ่งนิ้ว ส่วนตรงนี้ทำไมต้องคว้านออก เพื่อที่จะให้ เข้าตรงนี้ได้ นี่ ก็จะสวมได้ พอดีนี่ ส่วนตรงนี้เป็น ฐานกุญแจ ก็ ไปเจียออกเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ให้เหลือแต่ แกนคอ เบ้าคอเดิมๆไว้ นี่ก็เป็นวิธี แปลง คร่าวๆสำหรับใครที่จะเริ่ม ปั้นวิบากไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ส่วนตรงนี้ จะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะครับ แต่นี่เอาออกเพื่อ ความสวยงาม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ แผงคอ GR โช้คใส่โช้ค 30 มิล อันนี้ก็เป็น ของ NSR นะครับ 31 มิล อันนี้เป็นแกนคอสแมัช แปลงใส่แผง NSR นะครับ คล้ายๆของเวฟ แต่แกนสแมัชจะเป็นแกนตัน หรือถ้าใครที่อยากใส่เวฟแล้วอยากใส่แกนตันก็ แนะนำเป็น แกนคอของไทเกอร์นะจะเป็นแกนตัน แบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยว จะมาสอนตั้ง เชื่อมตั้งแกนคอ ให้ ตรงนะ ให้รู นี้ อยู่ตรงกลาง เวลาไปใส่แฮนด์จะได้ไม่เบี้ยวนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม